ในที่สุดเราก็ได้ออกจากวงการบันเทิงแล้ว สบายใจจริงๆ ต่อไปเราก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้การสัมภาษณ์งานในวันนี้ผ่านไปด้วยดีเถิด แมนดี้สู้ๆ เปิดออก เอ๋ นี่มันอะไรเหรอคะ แมนดี้ รับไว้เถิด นี่คุณหมายความว่าไง เย่จือเฉินล่ะ ปล่อยตัวเขาหรือยัง เย่จือเฉินเป็นคนของฉัน ฉันจะทำยังไงกับเขามันก็เรื่องของฉัน เธอก็เลิกเอาแต่ถามถึงเขาได้แล้ว แล้วก็ ขอโทษนะ ฉันไม่น่าคิดจะทำร้ายเธอเลย หวังว่าเธอจะไม่ถือสา คุณแจ็ควิลสันใช้เธอมาใช่ไหม ถ้าทำไมยายนี่ถึงรู้ได้ เก็บของเธอไปเถอะ ถ้างั้น เธอให้อภัยฉันแล้ว ไหนๆ แจ็ควิลสันก็ขอให้เธอมาขอโทษ เธอก็ทำตามนั้นก็พอ ส่วนเรื่องที่ว่าให้อภัยหรือไม่ให้อภัย เธอไม่ต้องไปคิด แมนดี้ไว้ น่าสนใจจริงๆ เชิญครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแมนดี้ไว้ ที่นัดไว้ว่าจะมาสัมภาษณ์ สวัสดีครับคุณไว้ เชิญครับ คุณไว้ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทอุตสาหกรรมบันเทิงของเราคร่าวๆ เชิญคุณดูก่อนครับ ด้วยประสบการณ์ในอุตสาหกรรมบันเทิงของคุณ ถ้าหากคุณทำงานกับบริษัทของเรา คุณสามารถเริ่มต้นจากการเป็นผู้จัดการฝึกอบรมศิลปิน เอ๋ ฉันไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกเหรอคะ ทำไมพวกเขาถึงจ้างเราเร็วขนาดนี้ หรือว่าจะเป็นพวกหลอกลวง คุณไว้ครับ หลังจากที่พวกเราได้คุยกันแล้ว พวกเราตกลงว่าจะจ้างคุณ คุณไว้ครับ ถ้าหากคุณตกลง พรุ่งนี้คุณก็มาเริ่มงานได้เลย คุณไว้คะ ลองคิดดูนะคะ บริษัทของพวกเราต้องการคนเก่งๆแบบคุณ ทุกบริษัทยอมรับเราได้ง่ายๆขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ หรือว่าจะเป็นแจ็ควิลสัน ปีนปีน ปีนปีน แมนดี้ ขึ้นมาสิ เดี๋ยวฉันไปส่ง คุณ บริษัทที่ฉันไปสัมภาษณ์ในวันนี้ คุณไปติดต่อกับพวกเขาก่อนแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้ว มีอะไรไม่ดีงั้นเหรอ ฉันก็แค่ไม่อยากให้เธอลำบาก แล้วที่คุณเฉินมาขอโทษฉัน ก็เพราะคุณด้วย ฉันก็แค่ไม่อยากให้ยายนั่นมาหาเรื่องเธออีก แจ็ควิลสัน ฉันเคยบอกคุณไปแล้วนะคะ ว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉันอีก ลาก่อน แมนดี้ ฉันก็แค่อยากจะช่วยเธอ เธออย่าเอาแต่ปฏิเสธฉันเลย บนโลกใบนี้ ไม่มีใครชอบเธอได้เท่าฉันอีกแล้ว ปล่อยฉันนะ แจ็ควิลสัน ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ และฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก ออกไป ผลักออก ระวัง แมนดี้ อ้าย ช่วยด้วย แมนดี้ ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย ทำไมกัน ทำไมในหัวของเราถึงมีแต่ภาพเขา ทั้งๆที่เขาทำร้ายพ่อของเรา นั่นมัน คุณวิลสัน ภาพลวงตางั้นเหรอ ทั้งๆที่เราเอาแต่ปฏิเสธเขา แต่ในใจกลับยังหวังให้เขามาช่วย ทำไมเราถึงเป็นคนแบบนี้ เป็นคุณจริงๆด้วย แมนดี้ ดีจังที่เธอไม่เป็นอะไร อย่าปฏิเสธฉันอีกเลยนะ คุณวิลสัน ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว แมนดี้ เธอยอมยกโทษให้ฉันแล้วใช่ไหม พี่สาวหลับหรือยังฮะ เฮนรี่ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พ่อของเธออยู่ในห้องน้ำแน่ พี่สาวยกโทษให้คุณพ่อแล้วเหรอครับ คุณพ่ออยากกำจัดพวกคนเลว ลงโทษคนเลวไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องหรอกเหรอครับ ลงโทษคนเลว หรือว่า เรื่องที่โรงพยาบาลนั่นยังมีเบื้องหลังบางอย่างซ่อนอยู่ เฮนรี่ เธอรู้เรื่องอะไรบ้างจ๊ะ ช่วยเล่าให้พี่สาวฟังหน่อยได้ไหม เออ ผมรู้แค่ว่าคนคนนั้นคือศัตรูของพวกเรา และพ่อก็ตามหาตัวเข้ามาตลอด ศัตรูอะไรกัน พ่อครับ พี่สาวครับ พ่อบอกว่าไม่ให้ผมบอกเรื่องนี้กับพี่สาว เพราะงั้นพี่สาวห้ามบอกว่าผมบอกนะครับ งั้นผมกลับห้องแล้วนะครับพี่สาว แมนดี้ เฮนรี่เป็นอะไรงั้นเหรอ คุณแจ็คคะ พ่อของฉันกับครอบครัวของคุณ มีเรื่องบาดหมางกัน เป็นเรื่องจริงเหรอคะ เธอรู้อะไรมา ท่านเป็นศัตรูของคุณ ท่านทำผิดอะไรต่อคุณเหรอคะ ท่านเป็นคนเลวงั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกแมนดี้ เธออย่าคิดมาก ที่จริงแล้ว พอได้แล้ว ดูจากสีหน้าของคุณ ฉันก็รับรู้ได้ คุณน่ะกลัวว่าฉันจะผิดหวัง ถ้าหากรู้ว่าพ่อของฉันไม่ใช่คนดี อย่างนั้นใช่ไหมคะ คุณคิดว่าฉันจะเสียใจกับเรื่องแบบนั้นงั้นเหรอคะ คุณวิลสัน ท่านเป็นพ่อของฉันก็จริง แต่ว่าฉันกลับไม่เคยได้พบเจอท่านเลย เรื่องที่ฉันเสียใจที่สุดก็คือ คุณไม่บอกอะไรเกี่ยวกับฉันเลยต่างหาก แมนดี้ ฉัน ทำไมคุณถึงไม่อธิบายให้ฉันฟังตั้งแต่แรกล่ะคะ เรื่องมันเกี่ยวข้องกับพ่อของเธอ ฉัน ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเข้าใจฉัน มันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับคดีของพ่อเธอ ฉันกำลังตรวจสอบอยู่ เธอวางใจเถอะ คราวนี้ถ้าหากฉันตรวจสอบละเอียดแล้ว ไม่ว่าพ่อของเธอจะมีเรื่องบาดหมางอะไรกับครอบครัวของฉันหรือไม่ ฉันก็จะบอกเธอทั้งหมด ขอแค่คุณบอกฉัน ฉันก็เชื่อคุณทุกอย่าง ขอโทษนะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ตอนนั้น ฉันไม่น่ารีบร้อนแล้วเข้าไปทำร้ายพ่อของเธอเลย ถ้างั้น เธอจะเอาคืนก็ได้นะ เธอ โอ้ย แมนดี้ ทำไมถึงกัดฉันล่ะ แบบนี้แหละค่ะ ถือว่าเจ้ากัน แมนดี้ อันที่จริง เอ๋ นอนแล้วค่ะ ที่จริงแล้วฉันต้องการเธอ ตระกูลแวมไพร์ถูกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม และทุกคนต้องการขึ้นเป็นผู้ปกครองเพียงคนเดียว นับตั้งแต่ฉันเห็นว่าพ่อของฉันถูกไฟไหม้จนตาย โลกของฉันก็มีแค่การเข่นฆ่าและแผนการอันชั่วร้าย แต่ว่าตั้งแต่ที่ฉันได้พบกับเธอ มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แมนดี้ ทำไมตัวเธอถึงอุ่นเหลือเกิน ถ้า ทำไมคุณถึงขึ้นมาล่ะคะ สัมภาษณ์งานมาทั้งวัน คงเหนื่อยแย่ละสิ รีบนอนเถอะ เอ๋ หายนะครั้งใหญ่ เมืองคาสเซิลคอมในอังกฤษ ถูกทำลายในชั่วข้ามคืน และผู้คนที่อาศัยอยู่ กลายเป็นซากศพที่เหือดแห้ง ราวกับวันสิ้นโลก ศพที่เหือดแห้ง เมืองคาสเซิลคอมเป็นถิ่นของเผ่าหมาป่านี่ หรือว่าพวกมันจะมีการเคลื่อนไหวอะไรใหม่แล้ว ข่าวสมัยนี้ แต่งขึ้นมาได้อย่างน่าเชื่อจริงๆ หลอกผู้คนแบบนี้ ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ดูสิครับ ผู้คนทั่วประเทศที่พบสิ่งผิดปกติ และดูเหมือนว่ามันกำลังเข้าใกล้เมืองที่เราอยู่แล้ว ข่าวด่วน เมืองคาสเซิลคอม ผู้คนเสียชีวิตหมดภายในข้ามคืน เป็นฝีมือของซอมบี้หรือแวมไพร์กันแน่นะ มีสิ่งที่คล้ายๆกันแบบนี้ เกิดขึ้นใกล้บ้านของฉัน แต่ว่าที่ที่ฉันอยู่มันเป็นชนบท ไม่ได้ออกข่าวอะไร ก็เลยไม่มีใครรู้ เม้นบนน่ะ ฉันก็อาศัยอยู่ในชนบทเหมือนกัน และที่นี่ก็มีคนตาย ศพของเขาก็แห้งซูบ นี่มันไม่ใช่ว่าจะถึงวันสิ้นโลกแล้วหรอกใช่ไหมเนี่ย แวมไพร์ คุณแจ็คคะ คุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า ฉันว่ามันต้องมีอะไร อย่าออกจากบ้านล่ะ ทุกคน ข่าวไหมฆ่าเชื้อน่ากลัวจริงๆ อย่าไปคิดมากเลย ฉันขอออกไปทำธุระเดี๋ยวนะพ่อของเธอเป็นอะไรไป พระ ผมไม่รู้ฮะ หรือว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับแวมไพร์หรอ?